สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดี มื้อนี้แดดอ่องตองอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนบ่ได้ตก แต่มื้อวานนี่กับมื้อนี้มื้อคืนนี่ก็บ่ได้ตกพี่น้อง แดดท้องฟ้าแจ้งจังปางเลยพี่น้องพุ่นนะ แจ้งจังปางเลย ธรรมชาติบ้านข่อยพี่น้อง มีแฮงเลยพี่น้องได้ตากเครื่องตากของ ดินดอนต้นหญ้าก็แห้งพี่น้อง คอกงัวนี่ก็แห้งพี่น้องแต่ก่อนโอ้ยเปียกมันนอนยากพี่น้องเอ้ยนี่คอกงัวก็ได้ ฝนตกกระดอกกระเดี่ยโอ้ยดีใจแหละบัดนี้ งัวควายก็ได้กินหญ้ากินหยัง พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติบ้านข่อยนี่ แดดโอ้ยได้เรื่องพี่น้องพามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพามาเบิ่งงัวนี่ก็ได้กินหญ้าเต็มที่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่เปียกดินบ่เปียกเนาะมันแดดเนาะพี่น้อง ธรรมชาติมันนี่โอ้ยจังปางเลยสุดยอด แดดตากข้าวเกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย สุดยอดธรรมชาติ ก็หวายข่อยพี่น้องเอ้ยก็หวายว่าสิตัดแกงอยู่ มันหน่อยาวเลยพี่น้องเอ้ยพอสิตัดแกงอยู่พุ่นนะ จนป่งเครือป่งเงินนะอันนั้นแหละพี่น้อง นี่นะ มันเป็นหมากมาแล้วเด้อนี่พี่น้องนี่คันเฮาจงไปมันก็เป็นหมากพี่น้องเครือหมากมัน สิตัดแกงก่อนจากมือก่อน ธรรมศาสตร์บ้านๆข่อยพี่น้อง ฝนบ่ตกก็มีแฮงพี่น้องเอ้ย ตกแท้ตกว่าน้ำท่วมแท้ท่วมว่า ลดแล้วน้ำก็ได้พี่น้องเอ้ย น้ำลดแล้ว ก็มีแฮงเนาะ บัดนี้ก็ข้าวสุกข้าวใสแล้วบัดนี้แดดก็ดีพี่น้องข้าวกำลังถอกกำลังซุ่ม การ เกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย สิก้าวเข้าเดือน11 12เลยเด้อบัดนี้พี่น้อง ธรรมศาสตร์บ้านข่อยนี่ก็ดีนี่กอไผ่พี่น้อง พาพี่น้องเลาะชมธรรมศาสตร์ในเดินบ้านข่อยพี่น้องเอ้ย ค่ำจักหน่อยสิเกลือไก่พี่น้อง มาเขียบข่อยกะ พอได้กินปีนี้ก็ได้ ก็บ่หลายก็พอได้กินพอบ่ได้ขาดได้เคิน พี่น้อง หมากสีดาอันนี้ข่อย หมากสีดากกหมากสีดาเตี้ยพี่น้อง กกหมากสีดาเตี้ยมาก มักซิลาน้อยเด้พี่น้องบ่แม่นแนวใหญ่แนวน้อยๆหมากน้อยๆหั้นนะ นี่ ดกขนาดเลย กินก็แซ่บได้ก็สุกเลยก็ได้พี่น้อย กินก็แซ่บ ดกดก ว่ามักซิดาขี้ไก่เพิ่นว่า <laughs> โอ้ยเนาะ เลาะไปเลาะมาเห็ดก็บ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเห็ดไปแกงบัด หม่องต้นมะนาวโห่ข้อย อันนี้พี่น้อง มะนาวโห่ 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 เลาะไป เลาะไปพี่น้อง แดด โอ้ย ก็บ่อยากเว้า บัดแดดก็ได้ ร้อนๆก็ได้ บัดตกก็บ่อยากเว้าอีก เฮาแต่งเอาบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ แต่งเอาบ่เป็น เพิ่นแต่งมาแนวใดก็แนวนั้น ต้นพร้าวเนาะ ชมธรรมชาติสวยๆ รอบบ้าน รอบบ้าน เลาะนำเดิ่นบ้านนี่เลี้ยงงัวนี่พี่น้องเอ้ย ขอบใจเด้อพี่น้องที่เข้าชม ขอบใจหลายๆเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ข้าน้อยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าข้ามโฆษณาข้าน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ชมให้ข้าน้อยแหน่ พอมีกำลังใจเฮ็ดต่อไปพี่น้อง โชคดีร่ำรวยทุกคนเด้อ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน บ๊ายบาย